ภาษาศาสตร์ ภาษาแอลเบเนีย
Gjuhësia. Gjuha shqipe.
ภาษา
Gjuha.
ประโยค
Fjalia.
คำถาม
Pyetja.
วากยสัมพันธ์
Sintaksa.
ไวยากรณ์
Gramatika.
คำกริยา
Folja.
คำนาม
Emër.
คำวิเศษณ์
Mbiemri.
คำกริยาวิเศษณ์
Ndajfolja.
คำสรรพนาม
Përemri.
การออกเสียง
Shqiptimi.
อักษร
Alfabeti.
ตัวอักษร
Shkronja.
สะ
Zanorja.
พยัญชนะ
Bashkëtingëllorja.
ภาษามือ
Gjuha e shenjave.
เครื่องหมายวรรคตอน
Shenjat e pikësimit.
จุลภาค
Presja.
มหัพภาค
Pika.
ทวิภาค
Dy pikat.
อะพอสทรอฟี
Apostrof.
ปรัศนี